ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การวอแคลน
ไม่เดือดร้อน
ไม่เดือดร้อนครับคุณ
เอ้า
ไปเลยเฟิร์สไม่มีตัว
กดโดนตัวคิว
โนโปะปะเนี่ยลืมดูอีกแล้ว
โอ้โห
โนโปะไม่ได้หรอ
น่าจะลง
ไม่รู้
ฮัลโหล
Fuck no ได้คือ
โอ้อยู่ห้องเขียว
ไอ้เหี้ยไปยิงอะไรเนี่ย What the fuck What the fuck
อดกิน
ไม่ทันได้กิน
มันบอกว่าจบแล้วจะเปลี่ยนให้พี่
เราก็รีบจบไง
มันน่าจะ GG อ่ะมันน่าจะ GG
เราขอด่านอะไรมานะ
ดาวเทา
โอ้
ไอ้นายตายหาแล้ว
อยู่ห้องเขียว
สงสัยได้แค่รักวิวแล้วพี่
ระเบิดเต็มเลย
กูว่าจบนี่นี่จริงครับ
ไอ้เหี้ยต้นโดดข้ามลูกปืนนะ ไอ้เหี้ยต้นโดดข้ามลูกปืน
ออกไปตาย
โอ้ยระเบิด fucking shit เหลือ19
อะไรวะ
Holy shit
เฮ้ย
ถอยแล้วเว้ย
เฮ้ย
ชิบหายแล้วเดี๋ยว
เอาแล้ว
ไอ้เหี้ย
บอลจะหลุดปะเนี่ย อึ๊บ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 ขอฟังเสียงหน่อยโอ้โหบนเอ้ยแท่นเข้านี่หว่าแท่น สอง
วิ่ง
ลงเอแล้ว
โอ้โหเมาหัน
ไอ้เหี้ยโอ้เลือดกู
เติมเลือดไอ้เหี้ยเติมเลือด
เต้นพี่เต้น
ไม่ใช่โรถฮอปไอ้สัส กูว่ากูยิงโดนแล้วนะกูจะแบบไปยิงโดนแล้วนะ
เหี้ยแม่งรอเลย
ไอ้เหี้ย
แย่
โอ้ทำไมเราทำอย่างนี้เนี่ย เราไม่อยากให้ เขาเสียความรู้สึกใช่ไหมล่ะ
เปิดพี่หมี
เอาเลยข้ามัน
ไม่เกี่ยว
เอาคืนเอาคืน
โอ้ยคุ้มครองด้วย
เดินฐานมีตัวนึงอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษกูขอโทษเหลือ15ดีมมีสองตัว
อยู่ในห้องรับในห้องรับในห้องรับห้องเดียว
ตายหมด
มาแต่คุ้ม
โอ้โห
ไอ้สัตว์ตายซะ
โอ้โห มีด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 พี่
เอ้ยมีใครมาช่วยเรา
เออ
โอ้โห
ชอบไปกดโดนตัวคิวอ่ะแล้วไม่
มันไม่ตาย
โอ้ยกูยังไม่ได้ใช้เคี้ยวกูเลยอ่ะ
ใช้อะไรนะใช้เขี้ยว
เขี้ยวพ่อ
มันตลก
มึงจะไปกัดใคร
หูมึงเหรอเนี่ย หูหรือจูเนี่ย
จู
ใช้ไม่ได้เลย
ใช้ได้จูใช้ได้ใช้การได้ ใช้ได้
ไม่
ไปนาย
ไอ้ขวาดิมตายมึง
ไอ้นายเป็นเกาะให้กูแล้ว ไปมึงเป็นเกาะให้กูอยู่
Holy fucking shit เอ้า แจ้ม
สมุด ห้องเขียวหนึ่งพี่
เอ้ยมีดิไอ้เหี้ยอย่างงี้ก็ต้องมีดิ
มีดิมีดิ
ชื่อ โคโนฮะเซปิ
อะไรวะ พูดจาไม่รู้เรื่องเลย
ไอ้บอม
ไม่รู้จักหรอก
ทำเล่นพี่
เป็นวิชานินจาของหมู่บ้านโคโนฮะ วาจ้า ศพมานี่เลยเฮียโอ้ระเบิด
ของข้าด้วย ของข้าด้วย
เอาแอบอยู่เหรอ ไอ้แอบไม่ตายวะแอบตายปะแอบตายปะ
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
บึ้ม โอ้ยหมวกหลุด มีดมันชำระอยู่ไหน
มีดที่ป่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวนี่
อีดีมตายคนเดียวไอ้
ไอ้สัส
ไม่ได้ยิงสักตัว
โอ้ยกูไม่เล่นแล้วกูไม่ออกจากบ้านแล้วกูยังไม่ออกจากห้องเอ
โอ้ยขึ้นตัวไม่ละเฟิร์สมึงไอ้สัส ตายไปอีกหนึ่งตัว โอ้ไม่โดนด้วย
เฮ้ยเวลาฟันทีเดียวนี่คลิกซ้ายหรือคลิกขวาวะให้มันตายเลย
ยาวสอง คลิกซ้ายก็ตายคลิกขวาก็ตาย
กูยังไม่ออกจากห้องเลย
บรอตรี
กูยังไม่ออกจากห้องแอร์ไว้ไป
ยาว
กูจะประท้วง
ยาว
ไม่นะพี่
ยาวสี่ตัว
สี่ตัวเลยเหรอ
โอ้ยนาย
เอ้าเฮ้ย
อยู่ไหน
จะต้องแพ้ มันจะต้องแพ้ แน่นอน
เอ้าได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
ใช่ไหมจิงโจ้โดนได้
ไกลตัวนึง
เฮ้ยเราเหลือสามเหรอ
เหลือสอง
สามแล้วกัน
เหลือสองคนนี้ ไอ้เหี้ยมันไม่ตายว่ะ
ไอ้สัตว์เลย
ไปไหน
มีดิมีดิทิ้งปืนดินะจริงทิ้งปืนดินะจริงทิ้งปืนทุกคนดิ มีนะไอ้สัตว์ไปเล่นปืน
แต่ไอ้เหี้ยหนีตายไปแล้วดีมตายแน่อยู่บนมันจะโลทำเหี้ยอะไรดีม มันอยู่บนไอ้สัตว์
อาจจะโดดก็ได้
มีความเป็นไปได้อยู่
อ้าว พี่อะถ้ากูอดนะ
อยู่บนรีโหลด
อยู่บนมีไอ้นี่อยู่เงา ก้มหาใครวะดิ
เฮ้ยเสียงย่องปะเสียงย่องใครอ่ะ
ย่องมันย่องมัน
มาแล้วดีม มาแล้วดีม
ไอ้บอมเหล่าดิบอมใจเปล่า
ตัดดูเลือดดิ
เดี๋ยวมันก็มาหามึง
มึงก็พลาดไม่ได้ไงมึงจะออกไปทำไมเล่าไอ้สัตว์มึงจะแวะทำไมอ่ะ
มาแล้วออกไปดิ
ไอ้เหี้ยคนโง่อะ
ไอ้สัตว์กูไม่ใช้เราเคียวเหี้ย M7 ยังได้คิวเลย
ร้อยกว่าวันไอ้สัตว์ด้วยนะ
ไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
เปิดทิ้งไปไอ้เหี้ย
ได้ยินนะเปิดทิ้งไปไอ้เหี้ย
เปิดทิ้งไปไอ้เหี้ย ดีม หยาบคายขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยเรา ดีมเปลี่ยนไป
อ้าวมันเปลี่ยนแล้วพี่ เอาเลยพี่เอาเลยเอาเลย
อ้าว
ไม่เล่น
เนี่ยของพวกมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยคลิปยาวไปเลยไอ้สัตว์อ่ะ
การรักเร็วจะบุกยาวเท้า
การ มันเอาเปรียบไว้ก่อนพี่
ไอ้สัตว์
มันเอาเปรียบตรงไหนวะเราดิได้เปรียบ
เลยเนาะใช่ใช่พี่
มันรู้กติกาการวอลแคนไหมวะเหี้ย
ไม่แน่ด่านหน้าเราอาจจะไปกันเอาโค้ด
แล้วไอ้สกอร์เมื่อกี้เอาใหม่ปะเนี่ยพี่
ใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่นับใหม่หมดว่า
เปลี่ยนด่านเอาใหม่
นางอดแล้ว
ปวดฟันอ่ะ
หนังยังไม่จบเลย
เอออีนางทาสมึงยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
จะ5 ทุ่มยังไม่จบ
มันจบ4 ทุ่มครึ่งมันควรจะจบได้แล้วนะ
ไลฟ์มันจบตี 2:30
โป้งตาย
โอ้โห
กลางตายหนึ่ง
โอ้หมดไหมล่ะ
อ้าวโทษ
เยี่ยม
เดินได้
ไหน
ใส่กัน
เคาน์เตอร์ที่วาง
พี่
เอาชิดเสาล้ม
วางไม่มีหรอ
เสาล้มจุดวางเสาล้มจุดวาง
ไหนอะ
โอ้ยเอ้ยระเบิด
โอ้ยหลุม
ที่วางบีกับพี่กับหลุม
หลุมก็จะมา
ทำไมพี่เปิดทางผมอย่างนี้
หลุม
ตัวมึงไงวะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหไอ้บอม
ตายไหน
ตรงนั้นเลยพี่
หลุม
<laughs>
ขวาขวา
2 คิว
คุ้มยังพี่ดีม100 วัน2 ตัว
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว คุ้มแล้วเปิดทิ้งได้ละ
สรุปยังใช้อยู่ปะเนี่ยหรือว่าไม่ใช้แล้ว
แผนชั่วพี่เฟิร์ส
ไอ้เหี้ยมึงไม่ดูเหรอทศ
อ่ะ
มึงไม่ดูเหรอ
ไม่ก็สรุปว่ามึงจะใช้เคียวต่อหรือว่าจะไม่ใช้แล้วเนี่ย
ก็เปิดแล้ว
โอ้โหดูมัน
เปิดก็ต้องใช้ปะ
เอ้ากูยิงไม่โดน
วาง เขียวหน้าเอ
อยู่บนห้องไม้นะ
เปิด2 ลูกโอ้โห หน้าห้องไม้พี่
ลึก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  โอ้โหเก็บหมดครับ โอ้
ลึกแม่งเนียนอยู่
บอมวาง ในห้องไม้
ดีมเหล่าพี่ดีม
มันพาวะ
ถือคาถาแล้ว เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแน่ นี่แน่ อ๋อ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 
นี่แน่ พกก็ปิดไอ้ชิบหาย
ทำไมเข้าตู้โทรศัพท์ไม่ได้
อยู่จุดวาง
มาแล้วปะ
แล้วมันอัด
ไปเอล
ดีมใช่รุ่นนี้ป่ะที่ว่าวันนั้นเราเจอจำได้ว่าของยามาฮ่า
แป๊บหนึ่ง
Mission success. All right, let's move out.
ไม่แน่ใจว่ะ
ใช่ปะล่ะที่ยังบอกตูดเป็นขาวขาวฟ้าขาวน้ำเงินเนี่ย เอ้ยชูชูกิชูชูกิ ใช่ตัวนี้ปะ
ไม่น่าใช่นะ
ไม่เหรอ
หน้าเอโดนระเบิด
ปาลิกบอกว่า
แตก
ปาลิกอยากให้ไปมองด้วย
นะเอาดิมาดิบอกแปด
โอเค
แล้วทำไมป่าลิฟไปติดต่อมึงเนี่ยไอ้สัตว์
แล้วคิดมา
เอาแอลเนียน แอลเนียน
อุ้ย
ดีมอย่าหาทำอะไรก็โง่โถ่เอ้ย
กูปรับปืนไม่ทัน กูก็เลย ควักควัก
ควักควักควักเป็ดเป็ดหรือไงสัตว์ นะควัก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 
กูคิดไม่ออกกูจะพูดว่าอะไรกูก็เลย
หลัง
ตอนไหนก็แอลอีกตัวอีก
มันก็อยู่เอไปดิ เฝ้าเอไป
หมี
เฮ้ยแก๊สไม่มีนะแก๊สไม่มีนะระเบิดไม่มี
ต้นไปเชื่อมตัวหนึ่งนะ
ใต้ตีนกู2 ตัว
กลางตัวนั้นกลางกลาง
เอา
สัตว์มันจะกินโจ้ไหม
หดสัตว์
ไหนไหนไหน
เออ
โซนไหนอยู่โซนบี
ยาวผมมันไม่คิดจะกู้
เออเรื่อยไปเลยเรื่อยไปเลยเรื่อยไปเลย
พี่เฟิร์สยิงถังอะไรผม
อ้าวตาเดียวไอ้สัส
แต่มันไม่เสียตะกอนี่หว่าแล้วผมก็ไม่ตั้งใจเล่น
อยู่ยาวนะ
เออแย่ว่ะนายแม่งเดี๋ยวว่าแต่มึงไม่นายไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ย
ต้นตัด
ยาวมีตัว
ใครเอาไฟไม้มาเล่นเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้โหสอง
อ้าว
ได้สักตัวไม่ระเบิด
ห้องไม้หลุดแล้วเนี่ยกูมากลางได้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมีกลางกันยังไงวะตายหนึ่ง
โอ้ยเชื่อม
ในหนึ่ง
เชื่อมมา
ที่วางโอ้เจอแคนติ้งต้องยิง
แคนติ้งต้อง
โอ้หลุม
กูจะฆ่า
game แม่งโคตรดูถูกเขาเลย
ขึ้นไปพี่ขึ้นไป
พี่ดู
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเออยู่เอตัวนึงมันกู้แล้ว
มันอ้าวหิบหายแล้ว
ตายห่าแล้วพวกมึงไอ้สัส
ไม่ทันเลย
มันไม่กู้หรอกพี่พวกนี้
นั่นไอ้สัสไฮไลท์ไหมล่ะมึง
ต้นทำระเบิดแตกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูปลดออกจากคนเทสเถอะไอ้สัส
โอ้
ต้นแม่งใช้ไม่ได้
กูก็ใช้ไม่ได้ว่ะมึงพลาดหลายรอบมาก
ใช่
ลบเวลบวกลบเวลหนึ่งแล้วก็ปลดออกไปเลยลบเวลด้วยไอ้เหี้ยลาซ่ากูด้วยสัตว์-2เลยไอ้เหี้ย
เอ้ยยาวไม่เยอะดิ
ไอ้ห้องไม้สองตัว
โดนมีดด้วยสัตว์
M7 ด้วย
-3ไอ้เหี้ย
เฮ้ยจุดวาง
พี่ขอคิวเหอะ
อยู่หน้าอยู่ข้างหน้า
หน้าเอหน้าเอหน้าเอตาย
นะตัวนี้น่าจะยาวมั้ง
แหละ
อยู่ยาวอยู่ยาวอยู่ยาว
ไอ้แมวตูด
โอ้โห
โอ้โห
แมวตุ๊ด
เฮ้ยยาหมดดิยาหมดดิยาหมดดิ
ฟิงเดี๋ยวกูเติมให้50กูสปอร์ตใจดีเปลี่ยนชื่อเป็นไอแมวตุ๊ด
ได้สปินนี่
ยาหมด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 
ยาห้องตายเหี้ยไอ้สัตว์ยี่แม่แมวตุ๊ดไอ้หายข่วยเอ้ยเหี้ย-1ไอ้สัตว์
โอ้โหมันยังจะตามมาอีก
นิมกูเสนอ-1ไอ้แมวตุ๊ด
เออ
หลุมหลุมหลุมดิม
-1ไอ้แมวตุ๊ด-3ไอ้ต้น
ยาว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 
ไอ้เหี้ย
พี่ให้มันชนะอีกวินเถอะ
โอ้ยไอ้สัตว์หาไม่เจอไม้
ยาวยาว
เข้าเอล
ดิม
L L L
อ้าว
พี่บายผมขอโทษผมไม่เห็น
ผมไม่เห็นด้วย
มันตอแหลเหี้ย
มองไม่เห็นจริง
-1มันไอ้สัตว์
บอกมันจีจีบีบี
-3ไอ้เหี้ยต้นด้วย
บอกมันจีจีบีบี จีบีบีไหม ออกมาแล้ว
มันเอาอ่ะ
กูออกมาแล้วอ่ะ ก็กูออกมาแล้วอ่ะ
มันเอาอ่ะ
มันบอกว่าให้ดูสูตรการบุกของมันบ้างพี่
บอกพวกมึงจะต้องตะลึง
ต้องดูสูตรของมันบ้างพี่
มันบอกพวกมึงจะต้องตะลึงอย่างแน่นอน
<laughs> ว่าบุกช้าขนาดไหน ขอบคุณครับ
ดีม
เดี๋ยวดูสูตรการทะลวงของพวกกูไอ้เหี้ย เดี๋ยวดูสูตรการของพวกกู
ไม่ไหวจริงๆจริงจริงจริงครับ
ตกลงเล่นหรือไม่เล่น
อะไรเนี่ย เอาไงลูก
ไม่